สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูกันซิว่าเรื่องราวดีๆในเดือนเมษายนของชาวราศีมังกรจะมีเรื่องอะไรบ้างคะ ขอเปิดไพ่ก่อนเลยนะ เดี๋ยวทรายขอเปิดไพ่ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็อ่านทีเดียวเลย อาจจะใช้เวลาในการเปิดไพ่แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle เลยนะคะ เมื่อกี้เปิดไพ่ tarot ไปแล้ว ให้ไพ่ Oracle บอกหน่อยซิว่าเรื่องราวดีๆของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างด้วยไพ่ Oracle ขออีกหนึ่งใบค่ะ เรื่องราวดีๆนะคะ เดี๋ยวทรายขออ่านไพ่ tarot ก่อนเนาะ คือไพ่ tarot เนี่ยออกมานะคะ บอกว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยของชาวราศีมังกร คือคุณอาจจะเพิ่งกำลัง เผชิญปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ในช่วงของเดือนที่ผ่านๆมา แต่ว่าพอเดือนเมษายนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า ไอ้สิ่งที่มันเคยบั่นทอนจิตใจหรือว่าบั่นทอนร่างกายหรือว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าของตัวคุณเองอ่ะ มันเริ่มทุเลาลงนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักก็ได้เพราะว่าอันนี้ทรายอ่านโดยรวมเลยเนาะไม่ได้อ่านแยกเป็นหัวข้อนะคะ คือ คุณอาจจะเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างได้หรือว่าตัดทิ้ง ความไม่ชอบใจอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิต ของชาวราศีมังกรมันยุ่งยากอะ แล้วคุณรู้สึกว่า ถ้าเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งก็ปล่อยไปก็ได้ นะคะ แบบนั้นเหมือนเดือนเมษายนจะชิลๆขึ้น จะรู้สึกว่า ไม่สนใจ สิ่งที่มันทำให้สุขภาพจิตเสีย ชาวราศีมังกรเหมือนจะ move on จากเรื่องนั้นของตัวเองได้ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนั้น แล้ว พอในเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีมังกรเหมือนจะ อยากทำหลายๆอย่างในช่วงเวลาของเดือนเมษายน หรืออาจจะคิดได้ก็ได้ว่า อยากจะ มันก็ตามเทศกาลเนาะคือเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหม เหมือนชาวราศีมังกร บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะ ขยับตัวออกไปเปิดหน้าร้าน แบบนั้นนะคะเหมือนอยากทำหลายๆอย่างอยากจะขายน้ำอยากจะขาย แป้งอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ เหมือนคิดที่อยากจะเริ่มทำเนาะแล้วก็บางคนถ้าเกิดว่าติดปัญหานะคะในด้านของการงานหรือว่าความรักเนี่ย เหมือนจะมีคนมาช่วยนะ คือบางอย่างอ่ะพอเป็นเรื่องของตัวเองอ่ะบางคนอาจจะคิดไม่ออกหรือว่าอาจจะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้ว แต่ว่า ด้วยพละกำลังและความคิดของตัวเองอาจจะมองเห็นในมุมเดียว แล้วก็อาจจะมีคนมาช่วยนะคะช่วยใน ด้านของสิ่งที่คนชาวราศีมังกรไม่กล้าที่จะตัดสินใจ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ คุณอาจจะอยากไปเปิดร้านน้ำนะคะ ได้แต่คุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จะต้องไปติดต่อใครนะคะก็อาจจะมีคนมาคอยช่วย support ในด้านนี้ก็ได้ นะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการความรัก คุณอาจจะ หาทางออกไม่ได้ กับความสัมพันธ์นี้หรือว่าปัญหานั้นๆของแต่ละคน ก็มองว่านะคะ คนรักหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ที่จะมาช่วย ทำให้คุณคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจอะไรมากขึ้น นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปขอความช่วยเหลือใคร เป็นไปได้ว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย คนที่คุณ จะไปขอความช่วยเหลือ เขาพร้อมและเขาก็ยินดีนะคะที่จะ ช่วยเหลือคุณอาจจะเป็น ตัวคนอื่นก็ได้นะ ที่มาขอความช่วยเหลือชาวราศีมังกรด้วยก็ได้นะคะก็มีแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องราวอะไรกับคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะมีการ คนที่3หรือว่าคนกลางเนี่ยมาช่วยไกล่เกลี่ยได้ นะ ถ้าเกิดว่ามองในด้านของการงานควบคู่กับการเงินนะคะการงานควบคู่กับการเงินเนี่ย ไซมองว่าในช่วงของเดือนเมษายนน่ะเป็นช่วงที่ คุณน่าจะแบบเร่งในการทำงานหาเงินน่ะ แล้วก็ มองเห็นว่า สิ่งที่คุณทำงานมาเหมือนมันเริ่มได้โบนัสเริ่มได้ผลลัพธ์ ของการตอบแทนและในช่วงของเดือนเมษา เพียงแต่ว่า ขอแค่อย่าเพิ่งหยุดทำนะคะ เพราะว่ามันกำลังเริ่มได้อะ เริ่มได้เงิน เริ่มได้ลูกค้าอะไรเข้ามาแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่ทำงานประจำไม่ได้มีงานเสริมอะไรนะคะ ก็มองว่าในช่วงของเดือนเมษาเนี่ย อาจจะมีโบนัสเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ได้ แบบนั้นนะคะ แล้ว ถ้ามองในด้านของความรักนะ ของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนะคะ ทรายก็มองว่าความรักของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าเกิดว่ามีปัญหาคาราคาซัง หรือว่ามีปัญหาอะไรที่มันแบบค้างคาใจกันมานะคะ ในช่วงของเดือนเมษาเนี่ยเหมือนจะมีการพูดคุยปัญหาอะไรมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมี เพื่อน หรือว่าคนรอบๆตัว ช่วยในการที่ทำให้คุณกับคนรักเนี่ย เข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้น เป็นช่วงที่แบบ ปรับความเข้าใจกันนะคะ เพื่อนๆก็เชียร์ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ มันดีขึ้น แบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่า ความรักของคุณมันดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทรายก็มองว่าความรักของคุณจะเหมือนลงหลักปักฐานมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีการ ขยายชีวิตคู่กันเกิดขึ้น อย่างเช่นอาจจะมีการ เริ่มลงทุนในการซื้อบ้านปลูกบ้านอะไรแบบนี้ นะ ส่วนอะไรที่มัน toxic มันไม่ดีในชีวิตนะคะ เหมือนชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนเมษาเนี่ยจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าอันนี้เหมาะกับเรา อันนี้ไม่เหมาะกับตัวเอง แล้วคุณอาจจะอยาก เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะ จากชีวิตที่ผ่านมามันอาจจะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเค อันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณ <laughs> นะคะ บางคนอาจจะแบบเลิก ดื่มก็ได้นะ แล้วก็อยากจะ ออกมาจากจุด ที่เป็นคนที่ดื่มหนักดื่มเยอะ ก็ได้นะคะ ตัวอย่างเนาะ เป็นตัวอย่าง แบบเนี้ย บางคนอาจจะเลิกเจ้าชู้ก็ได้ บางคนอาจจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน นะ เหมือนอยากจะเลิก สิ่งที่ ตัวเองคิดว่ามันไม่ดีกับตัวเองอะ เหมือนคุณบางคนอาจจะคิดอะไรได้ก็ได้นะคะ แล้วอยากจะออกมาจากจุดนั้น บางคนอาจจะแบบอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ toxic ก็ได้ แล้ว กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าเดินออกมา ก็ได้นะแบบนั้นนะคะ ส่วนไพ่ Oracle มาดูไพ่ Oracle กันบ้าง ไพ่ Oracle นะคะ ก็บอกว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย บางคนในชาวราศีมังกรนะ อาจจะมีการแบบ ปลูกบ้าน หรือขยับขยายกิจการ แล้วก็เหมือนจะแบบ เป็นอะไรที่ลงหลักปักฐานมากขึ้นน่ะ อาจจะ บางคนอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจ อย่างเช่นมีสาขาเพิ่มก็ได้แบบนั้นนะคะ บางคนอาจจะ กู้ซื้อบ้านผ่านก็ได้ หรือบางคนอาจจะ มีรถยนต์ป้ายแดง คันใหม่ก็ได้นะ ในเดือนเมษายนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ทำธุรกิจมีกิจการ ทรายมองว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย ชาวราศีมังกรเนี่ยบางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีการเปิดรับลูกน้องมากขึ้นด้วยความที่ขยายสาขาขยายกิจการเนาะ ก็เลยจะต้องมีแบบ ลูกน้องบริวารอะไรมากขึ้น นะคะ บางคนอาจจะมีการเดินทางไปพบเจอเพื่อน ได้ มีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปสถานที่แบบ ตามความเชื่อไปวัด ไปโบสถ์ไป สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนที่เคารพนับถือนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนมีการไปขอพรไปขออะไรบนบานนะคะ ก็อย่าลืมนะชาวราศีมังกรนะคะ อย่าลืมในสิ่งที่ตัวเองไปขอเอาไว้ แล้วจะต้องแก้ หรือว่านะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการไปบนไปขอพร แล้วบอกว่าถ้าได้อะไรแล้วจะตอบกลับ สินน้ำใจยังไงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะได้รับในสิ่งที่ตัวเองร้องขอ แต่ทีนี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะ คะ ส่วนในด้านของแบบ ความสุขความ อะไรอะความสุขในใจนะคะ ก็มีดีอยู่แล้วนะดีอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีมังกรเดือนเมษายนอย่างที่ทรายบอกเลยอาจจะมีการกลับไปพบเจอครอบครัวนะคะ ไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็ประมาณนี้นะคะของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนถ้าอย่างนั้นนะคะทรายขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะทรายฝากกดติดตามช่องเอาไว้หน่อยนะ แล้วก็ในช่องนะคะจะมีคลิป pick a card มาให้เล่นเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณชาวราศีมังกรมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ